แก้มือครับ โอ้โหตกใส่พอดี นี่เลยครับ โอ้โห โอ้โห ติดต่อแล้วครับตอนนี้ ใหญ่ครับใหญ่เลยครับผม ติดต่อครับ ต้องเอาโทรศัพท์ออกจาก กระเป๋าก่อน ทิ้งไว้ตรงนี้ครับผม อยู่หรือเปล่า โอ้โหอยู่รู้อยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ ตรงไหนล่ะที่นี้ บัลเริ่มครับ หมิ่นเลยครับตอนนี้ โอ้โห เดี๋ยวครับ gripper จะหลุดนะ gripper จะหลุด คนก็จะตกน้ำ คนก็จะหลุด คนก็จะตกน้ำ เข้าปากไหม ยังไม่เข้ายังไม่เข้า ได้แล้วครับผม โอ้โห ขึ้นยังไงล่ะครับทีนี้ ถีบตัวขึ้นยังไงล่ะ โอ้โห แก้มือครับ ดูตัวครับ ไม่ใช่น้อยๆเลย เดี๋ยวไปโชว์คุณพ่อก่อน ก็ นี่นะครับ แก้มือเมื่อวาน เมื่อวันก่อนนะ ตัวใหญ่แล้วครับไซโล เริ่มเพิ่มนะครับ อิ่มทั้งครอบครัวครับผม ครับอิ่มครับครอบครัวครับผม คุณพ่อบอกว่ามี สระล้างอยู่นี่หนึ่งบ่อนะครับบ่อล้าง ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ นี่ครับ โดน ได้แล้ว หนึ่งตัวครับ ไอช่อนครับผม <laughs> ตอนแรกปิดคลิปไปแล้วแต่คุณพ่อบอกมานะครับว่า มี บ่อล้างอยู่ <laughs> อีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อที่ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ <laughs> โอเคครับผมได้หนึ่งตัวครับนี่ ตัว กำลังดีนะครับ นี่ฮะเป็นแต้มที่3นะครับของวันนี้ ตอนแรกก็ปิดคลิปไปละ แต่คุณพ่อบอกว่าลองมา ตกดูนะครับเผื่อจะมีนะฮะ หนึ่งแต้มครับผม เป็นแต้มที่3ครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับว่าจะมีตัวมากัดอีกหรือเปล่าครับไปกันเลย กัดแล้วครับ โดนอีกแล้ว ได้อีกตัวแล้วครับ สองตัว ไซส์เดียวกันหมดเลยนะฮะ นี่ แต้มที่2จากบ่อนี้นะครับก็รวมเป็นแต้มที่4นะครับผม โอเคครับ กัดปุ๊บวัดปั๊บเลยนะฮะ กำลังดีครับผม คุณแม่บอกว่าปลาแห้งอร่อยมาก <laughs> เป็นปลาเกลือเลยนะฮะ อ้าวครับ ต่อครับ มีครับมีครับ เห็นไหมครับโอ้โหอันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่ ยอมรับตัวใหญ่จริง ยอมรับว่าตัวใหญ่ครับบุ๊บมาเลยอันนี้ โดนครับ อันนี้ขาเลย ขาผักบุ้งเลยทีนี้ ต้องลงครับ <laughs> ตัวถึงกับเป้งอยู่ พอสมควรนะครับตัวนี้ พอสมควรนะครับโอ้ย หัก เบ็ดหักเลย ไม่น่าเลย โอ้โห เบ็ดหักครับผมหนังปอก อ๋อเรียบร้อย <laughs> โอ้ยเบ็ดหัก อ๋อ ตัวที่3นะครับ ตัวที่4 5 1 2 3 4 5ก็เป็นตัวที่5นะครับ ลืมดูครับ ง้างมาเบ็ดหักเลยทีนี้ เดี๋ยว เอาอีกคันหนึ่งมาตกดู คันที่ทิ้งไว้ให้ลูกชายนะครับ ไปครับเดี๋ยวโทรหาลูกก่อน เปลี่ยนคันใหม่ครับผม ไม่โดนครับ ไม่โดน ไม่โดน กัดแล้วไม่โดน ขาดเลย <laughs> อึ้งเลยครับอึ้งเลย โอ้โห สรุปยอดวันนี้นะครับ ตอนนี้ได้ที่ 5 แต้มนะครับ <laughs> ได้ปลาช่อนอยู่ที่ 5 แต้มนะครับ ก็จะเอากลับบ้านนะครับ เมื่อกี้แบตมันหมดไปก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ